สบายด
สบายดีี
สบายดีมาทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับน้องอู่พบกับซอนน้องอู่
เฮ้ย
สิค่ะ
ลองซาน
จับมีดตะยาน
ตอนนี้น้องอู่ไปหานอมาแล้วทุกคนไปหากับโต้ยแล้วก็กับน้าสาวแล้วก็กับกุ๊กกิ๊กเนาะ
แมน แมน
พวกเราหานอแข่งกันเนาะทุกคนระดับเซียนฝีมือหานออยู่ลองซานซิสู้ได้บอ
กะต้องต้องต้องได้ไปเบิ่งกันเองแล้วอันนี้
เนาะสบายสบาย
ไปเบิ่งเด้อทุกคนอยู่ที่ซอง BKH Trip เนาะทุกคนว่าอู่กับโต้ยเป็นไผ่เป็นคนชนะไปหานอแข่งกันเนาะนี่
แมนแล้ว
อันนี้แม่นของอู่เนาะ
ผู้คนกะว่าเพื่อสิชนะ
เจ้าถิ่นกับอันแขกผู้มาเยือนไผเซียนะ
เจ้าถิ่นกับ แขกผู้มาเยือน
เบิ่งเอาเพื่อสกิลตาเอา
แล้ววันนี้ทุกคนมาเบิ่งที่ซองน้องอูเนาะว่าไผ่สิปอกนอชนะบันนี้นะบันนี้เฮาสิปอกนอแข่งกัน
งานฝีมือล้วนๆเลย
<laughs> บูฮูปอกมันบ่
โมโหต้องสอนก่อน
เฮาซวยอีกว่ะ
ในเรื่องสอน
เฮาซวยอีก
แต่อย่าลืมเด้อว่าอาจารย์สอนเขาจะจะบอกเคล็ดลับนางเฮียนหมด
อืมนะ
เฮาปอกใส่ก็ได้บึดเดียวจิบจิบหน่อยเต้ย
ถึงขนาด
ไปไปไป
เนาะ
นั่นแหละ
ห้าก็ต้องฮู้ปอก
ลงมือ
มันใส่จับใส่รถ
มาเดี๋ยวค่อย อันนี้ของค่อยของเจ้าต่างหากเราต้องปอกของไผ่ของเรา
เอา ของของเราอีก
เออ
เอาเขาบอกข่อยปอบเบิดได้สั่น
ของเจ้าปอกมาเจ้ากษนะ
บ่บ่จับเวลาว่ะ
บอ
เอาจับเวลาตัว
จะไม่ได้แม่เขาเด้อ เด้อค่อยสอนจะปอกงอเด้อ
โอเค โอ้จับมีดเขาอีก
นี่ มีเจ้าว่านี่เอาค่อยสอนจะปอก
เอาเลยอันนี้ก็ได้
ลูกผู้ปองนอกมึงลูกปองนอกอ่ะ เออ
โอเค
เออ
โอเค
เออ
เฮ้ย
ลูกเอาผ้าปั่นปุ๊บเลย
นี่
เออ
พอแล้วว่ะสมิ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้กินขาดอีกละ
คุณน่ะมา แม่โทรศัพท์เดี๋ยวมาจับเวลา
ได้สมันทำเลน้ำมันเด้อ
เออ เออ
นอเด้อ
เออ จับเวลา
เอาจากอาดี
เอาประมาณซาวซะ
สาวพุ่นน่ะโดนพุ่นน่ะ
ไป โดนบาอาสิบสนะ
สี่สิบห้าพอดีเป็นสิบห้าพอดีจบ เฮ้ยพอดีเป็นห้าสิบห้าพอดีจบเริ่มเลย
สิบห้า เออมาเริ่มเด้อ
ไงก่อนเนาะ ไงก็ได้เปรียบ
ว่าสั่งกิโลอีกอันนี้ก็ได้
ตั้งแล้วเนาะ
ป้าเด็กก็สั่ง ตายแฮะคอยนะ
นี่ทาฟันกินขาดละ
แม่น่ะถ้าปั่นตกเลย
อืม
ห่วยคือไวแท้
โอ้ย
นี่เห็นบ่เห็นบ่
อันนี้อันนี้เขาซอบซอบอันนี้หยอก
ผิดพลาดละ
หยอกอันนี้หยอกเด้ตั้งเหตุอันนี้ ความหมาย
พลาดละบอกงามๆเอาเอาความงามเลยเด้อ
เนี่ย แต่งามอยู่นี่ดิ ค่อยๆค่อยๆอันนี้ค่อยๆ
อีแม่มึงโน่ค่อยๆ
บอกลงอีกเลยนะลูกเบิ่งแม่เสียบมาไว้ได้นะพี่
อ่ะ โอ้อันนี้เป็นไม้แก่ตัวนี้
เอาตัวอ่อน
แม่ลูกกระทอดเอาอยู่นี้ บังบอกบ่บังเนาะ บ่
ไหลโทษอ่ะ
ลายโพด
เดี๋ยวเอานี้อีกซะนะ
บ่ได้แล้วลูกสาวแล้วทำได้ก็ได้ละ
พอได้แล้วพอแล้ว
ว่ามันเห็นมันแก่ๆดิ ทำไม แห้งรู้สึกแห้งเฮ็ดแห้งเสียนอเขานี่แหละ
<laughs> แม่แล้วค่อยเบิ่งจะปอก
ซี่ทางแม่มาไว้พี่เถอะ
เดี๋ยวพยายามเฮ็ดปานีตให้เป็น งานปานีต
อืมให้ให้ค่อยๆงาม
โอ้ทุกคนเลย รับตาปอกกันอย่างสนะ
น่า
ๆ <laughs>
โง่กันได้เปรียบเลย
บอกกันเลย รับตาปอกกันอย่างสนะ
อายเป็นบุตรอยู่ปอกน้อยเนาะ
ปอกครั้งแรกได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้ว
จะแมน
อีแม่ไปปอกน้ำอีแม่เฮากับบสนะเลยเนาะ
เออแม่ปอกเป็นตัวอย่างให้เพิ่นเบิ่ง
แม่แล้ว
โอ้ตายละ
เด้
อืมเราปอบตัวอย่างเลยสิ
หม้อนี่พอดีแซ่บเนาะ
งามบุญอ่ะ
เคียวเก
บอกแล้วแม่สิซ้อมให้ดอก อืมก็งามขึ้นมา
ปักดีขนาดน้องมือเนาะ
คอยได้ระวังนะ
คอยได้ลูกเอ้ย มันมันกระแล่มพอมันได้น้ำมันก็
ตัวนี้ออกเนาะก้นนี่เนาะ
เอาอันนี้ลูกตัดมองนี่เออตัดมองนี่นี่เห็นอ่อนๆบ่อนี่มองอ่อนๆนี่
นี่เนาะ มองนี่เหรอ นี่เลย
เออเดี๋ยวอ่อน
โอ้ ก๊อปไปหนึ่งเนาะ
เออมันให้มีมองงานเฮาตัดมันก็
โอ้ย เป็นยังไง
นี่
โอ้ย
อย่างเพื่อนใส่ขั้นเพื่อนบ่ฮู้ป้อมันก็ยังงามปานนั้น
อืมโอ้ฟังพ่อแม่เด้อ
โอ้ไม่อยากจะโม้ แม่เขามาซื้อเครื่องบอก
ยังเวลาอีกห้านาที
เบอร์เจ้ ห้านาที
แมน
เอานะเอ็ม เอาขนมมา
จะซอยกับสี่พันอยู่แล้วเนาะ
นี่ ป้าจะเบิ่งอันเปาะ กาบที่เราไปเอามานี่
นั่นแหละเหลือแต่อันนี้
แม่ได้กินหรอชอบแท้
ตัวแกงปลาคอไหมเนาะ
อย่าปรากฏ
กดอ่ะ
อืมเคยกินบ่
กดปลาคอบ่ขึ้น
ก็คือก็ อ้าวเมืองนอกมันเอานะ แก่แก่นี่
เด้หักออกอยู่ตัดออกอยู่
สร้างกับน้ำหนักไล่เนาะ
บ่เหลืออย่างอัน
เป้าเท่ว่าปอกนอกหันจนหัก
อันนี้มันอันนั้น <laughs> มันแก่เลยแบบทำท่าบ่เอาหั่นนะ
สมว่า
อันนี้น้องมันแก่
ออกมาเด้อ แม่ได้กินนะแม่
ฮะ
แม่ได้หอมหอมอ่ะ
อ่ะแกงปลากดค่ะ
เออ
แกงปลา
แต่ที่ออกตลาดมัน ออกใหม่ๆมื้อคู่มื้อหรือว่าบ่ได้บ่ได้ซื้อมาไว้ตู้เย็นเนาะ
บอกบ่ค่อยซื้อเครื่องไว้
มันก็แซ่บลูก
อ๋อ
มักออกมือ เพราะปกติก็ไปซื้อเครื่องมาขายอะนะ ก็เลยไปทุกมื้อ ซื้อเครื่องมาไว้ตู้เย็นกินบ่แซ่บนะจะเป็นหยัง
ซื้อมาแล้วใบก็ใบก็มือแรงมือเต้า
เอาละซีนซื้อเด้อซื้อเท่าไหร่ซั่น
ซีน
แม่น
ก็ซื้อเท่าละโลซื้อเท่าละแต่เครื่องโล
เอาแต่โลมันก็เหลือ
เหลือกินสองคนเจ้าก็เบิ่งดู
ครึ่งโลเหลือเหลือ
อืม อยู่เฮือนบ่ค่อยกินซีน
ยังว่าบ่เนาะ
อืมมักกินผักป่าผักซื่อๆ กินเป็ดกินไก่ จะมากินซีนว่ะ
หือ
ธรรมดา ปอกอีกบัดนึงลูกผากลงอีกบัดนึงอีก
เรื่องนึงอะเนาะ
เออ
ไปสิควอดสิเลย
เออคดก็ได้ ปอกปอกได้เนาะ
<laughs>
เหียนสถาปัตย์เนาะปอกนอกบ่เป็นกะโพด
มันนะ <laughs> เกี่ยวอ่ะ
เกี่ยวอ่ะ เกี่ยวอ่ะ
โอ้ยอันนี้บ่แม่นอันนั้นว่ะ
ดวง มันกำลังสิเป็นดวงแต่ยังบ่มีบ่มีดวงมันบ่ เอาเอาเอาตัดพี่ตัดพี่เลย
เอาบางที่มีดวงเลยแกะเบิ่ง
บ่มีมันบ่เป็นแล้วเนาะแข็งแล้วบ่เอา
หน่อยดวง สองโล
เคยกินดวงอยู่อ่ะดวงนอหน่อไม้
เคยเอาแต่ธรรมดามันอยู่อยู่เป็นป้องไม้ตัว
อืมเรื่องนอ
ตัวนั้นตัวเขาอัน คนไทยเขาเอิ้นนั่นตัวตัวแม่ตัว
แม่ต่างหาก
แม่นะ แม่ตั้งหาก
ตั้งหากว่ะ โอ้ผมเป็นหมดเวลาแล้วอ่ะ
หมดแล้วตีบ่
โอ้หมดแล้วไก่นาทีนึงละ
หมดแล้วบ่
อืม
ไปพอ
ไปเอามาแข่งกันก่อน กินปอกต่อ โอ้เบิ่งปริมาณกะ ขาดละ
เบิ่งดูทุกคน แก้บ่แก้นี่นะพูด
โอ้ยอันนี้
แท้จริงมันก็ต้องตัดอันนี้ออกอีกนี่
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้พี่พี่
ยังซ้อมเอานะ
อดีเด้
อันนี้ก็ต้องตัดออกนี่พี่
เราไป
เป็นเด้อกับแม่เดี๋ยวจะสิกินได้ลองต้มมาเจ้ากินเด้อ
เด้กินได้ดิ
ก็ขม
อืมมาสั่ง เฮ้ย ธนาคารอีกแล้วบ่
สุดแล้วไผ่สนะสุดแล้วนี่ฟ้าวว้าวฟ้าวว้าว
โอ้ นี่แหละเนาะอุสนะเนาะ แข่งเกมโบยอุสนะได้ยังไง
กูแพ้แล้วกูชนะ
แล้วก็ผู้ชนะก็มีแต่หนึ่งเดียวอีกเลยนะ
เอาขึ้นเอาขึ้น
เออ
อันนี้ของโต้ย พุ่นนากี้
โอ้สิบโล
สามโลสไปสองโลเก้า
เอาสามโลสามโล
เออสามโลมาของค่อยขึ้น
โอ้เป็นนักลำสามบ่นี่สามบักกันใหญ่
นี่สปีเกียว
โอ้ ตาย โอ้ตาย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 
เขาเดินเลย
สองโล
โอ้ยสอง
หกขีดเพิ่งต้อยสามโล
โอ้ ยตายตายตาย นี่แหละ มันเดี๋ยวหน่าชิมาสอนไหม เดี๋ยวหน่าชิมาสอนเดี๋ยวว่าปอกนอกเขาปอกยังไง
บอสนะอีกแล้วว่าบอแม่น
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
บอสนะเนาะทุกคนแต่
เดี๋ยว
แต่ว่าเกมตัวนั้นน่ะ อูชนะเนาะทุกคนเนาะลองไปเบิ่งกันเนาะไผ่ชนะ
น่า เดี๋ยวเมื่อหน้าชิมานั่งตั้งใจสอนอูกับวิธีการปอกนอกเขาปลูกบอกกันยังไงนะเดี๋ยวเมื่อหน้าก็ชิมาสอน
เอ้ย คุณอ่ะได้ทีโมใหญ่เลยนะเอง <laughs> ได้ทีแล้วโมใหญ่เลยนะ <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเอาหน่อไปต้มก่อนวันเนี้ยปอกหน่อให้มันหมดแล้วก็เอาหน่อไปต้ม
บอกต่อบอกต่อ
นี่ หน่อเอามารวมกันแล้วเนาะวันนี้ ขนาดสองเป๊ได้นี่นะ ยังได้ซ้ำนี้
มันกาบอันนั้นได้กาบลาก
พูน่ะ
หนาปักมือ
ทุกคนเบิ่งกาบหน่อ
ออกแล้วป่ะลูก มันมันปักออกแล้วป่ะ
มันปักมันเล็กมาย่อยเต็มเลย
เออมันแทง
มันแทงไงสิ แสบๆนิดนึงไงสิ นั่นนี่เสร็จเอาใส่ยังนี่
เออจึงได้ห่อไปทิม
ทิ่มลงไปอัน
ทิมใส่ ลุมมันก่อน
เออมันทั้งเน่าดอก
โอ้ยเนาะ
น้อยพ่อลูกอันนั้นน่ะ
แม่แต้งกินแล้วแล้วเนาะ
ลูกเก็บไปทิ้งไปทิ้งฮะ
แม่แต้งกินแล้วเนาะ
เออ ลูกซ้อมก่อนแม่
อืม
ส่วนบุขึ้นส่วนไปเถียงเลย
โอ้ ขาวอกซวก
เอาไปอัน เฮ็ดแกงกินได้มื้อนี้เด้อ
เออ
อันนอไล่กับแกงเพื่อน ไอ้ตุ้ยกินแล้วมื้อนี้แกงนอเฮีย
อืม
แล้วก็เอามาจุแจ่วกะปิ
อืมเดี๋ยวต้มต้มก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
มื้อนี้ซ่องคนไล่กันทุกมือเด้อ นอจนเต็มหม้อ ฝาหม้อมาปิดลูก
ชื่ออะไรฟ้ามอมัน
กินข้าวบัดนี้
นี่ทุกคนนี่คือหน่อที่ ไอ้ฮอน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  นี่คือหน่อที่ไปหามาเนาะต้มไอ้ฮอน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  อึ๊บ โอ้ นี่ สุกแล้วเนาะ สุกละ อืม จะเอาไปซีมหน่อนึ่งเนาะทุกคน ต้มจนจืด นี่เนาะทุกคนคลิปวิดีโอนี้อูกะได้ปอกนอแข่งกับโต้ยเนาะหมู่น้องอูเองเนาะซึ่งอูกะแพ้โต้ยไปเนาะทุกคนแต่ว่าคลิปไปหาเนาะอย่าลืมไปเบิ่งที่ซองโต้ยเลยทุกคนเพราะว่าโต้ยหาก็ได้คอมมาเนาะเพราะว่าเรามาใช้สมบูรณ์ครั้งนี้เราไม่ได้เอาคอมมาเรื่องการตัดต่ออันนี้เลยก็เลยให้พ่อฝากมาให้แต่เวียงจันทน์แล้วมันหากระหอดก็เลยไปเอาคอมมาละแต่ว่ายังบ่ทันได้ตัดคลิปลงเทื่อประมาณแรงๆเนาะเราจะตัดคลิปลงทุกคนไปเบิ่งคลิปเราได้เด้อทุกคน กินนอเฮียก่อน อืม อุ้ยทดลอง เฮียนบินโดรนโต้ยครั้งแรกมึงนะทุกคนที่เป็นอะไร ยานโดรนไปแล้วโบมาอยู่ <laughs> ต่ำต้นไม้มุนมา ทุกคนในคลิปวิดีโอนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะเพราะว่า อูจะเตรียมเครื่องแล้วจะออกไปนาเนาะเพื่อไป อ่าพาต้วยไปลิ้นนาแล้วก็ไปกับกุ๊กกิ๊กไปกับตุ๊กเส้นเคยเนาะทุกคนในคลิปวิดีโอนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย